ยินดีต้อนรับสู่พลังที่ซ่อนอยู่ The Inner Force พื้นที่แห่งการสำรวจขุมพลังที่ไร้ขีดจำกัดภายในตัวคุณ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์แห่งจิตวิญญาณ ซึ่งหลายคนอาจเคยสังเกตเห็นบนฝ่ามือของตัวเอง แต่ไม่เคยรู้ซึ้งถึงความหมายที่แท้จริง ที่ซ่อนอยู่ภายใต้เส้นสายเหล่านั้น นั่นคือเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือ หรือที่หลายคนรู้จักในนามของสัญลักษณ์แห่งผู้มีสัมผัสพิเศษ โดยเฉพาะในยุคสมัยที่บารมีของหลวงปู่ศิลาแผ่ไพศาลเช่นนี้ การสำรวจสัญญาณบนร่างกาย เพื่อทำความเข้าใจภารกิจชีวิต จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ลองก้มมองฝ่ามือของคุณดูสิคะ ว่ามีเส้นสั้นๆสองเส้นตัดกันเป็นรูปกากบาท วางตัวอยู่อย่างโดดเด่นในบริเวณช่องว่างระหว่างเส้นสมอง และเส้นจิตใจหรือไม่ หากคุณพบสัญลักษณ์นี้ นั่นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือสะพานเชื่อมโยงระหว่างโลกแห่งเหตุผล และโลกแห่งความรู้สึกที่ทรงพลัง มันคือเครื่องหมายที่บอกว่าคุณมีกระบวนการคิดที่ลึกซึ้ง มีสัญชาตญาณที่ว่องไว และที่สำคัญที่สุดคือ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวดาที่คอยปกปักรักษาคุณอยู่เสมอ เครื่องหมายนี้สะท้อนถึงระดับความไวของระบบประสาท และความเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกที่เข้มข้นกว่าคนทั่วไป หลายคนที่มีเครื่องหมายนี้มักจะรู้สึกว่าตัวเองมีความต่าง มีความรู้สึกลึกลับบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ หรือมักจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำจนน่าตกใจ แต่บ่อยครั้งที่พรสวรรค์เหล่านี้กลับถูกปล่อยทิ้งไว้เฉยๆ เพียงเพราะเราไม่เข้าใจที่มาและหน้าที่ของมัน ตามแนวทางของหลวงปู่ศิลา กากบาทกลางฝ่ามือนี้ คือแผนที่ชีวิตที่บอกเล่าเรื่องราวของบุญวาสนา และภารกิจที่ติดตัวมา ไม่ว่าคุณจะมีเพียงข้างเดียว หรือมีพร้อมกันทั้งสองข้าง ความหมายและเส้นทางที่คุณต้องเดินต่อนั้น มีความสำคัญที่แตกต่างกันอย่างน่าสนใจ หากคุณมีกากบาทที่ฝ่ามือข้างซ้ายเพียงข้างเดียว นั่นเปรียบเสมือนต้นทุนเดิมที่คุณสะสมมา มันคือเสบียงบุญจากอดีตชาติ หรือบารมีจากบรรพบุรุษที่คอยส่งเสริมคุณ สังเกตไหมคะ ว่าในยามที่คุณเผชิญกับวิกฤต หรืออุบัติเหตุที่ดูเหมือนจะร้ายแรง คุณมักจะแคล้วคลาดออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์เสมอ นั่นคือพลังของกากบาทข้างซ้ายที่คอยคุ้มครองคุณ ในขณะที่กากบาทบนฝ่ามือข้างขวา คือเรื่องราวของปัจจุบันกรรม มันคือผลจากการกระทำ การฝึกฝน และการบำเพ็ญเพียรในชาตินี้ของคุณเอง คนที่มีเครื่องหมายข้างขวา มักจะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีเยี่ยม มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม และมักจะยึดมั่นในคุณธรรมอย่างสูงส่ง เครื่องหมายนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มาจากที่จิตใจของคุณได้รับการฝึกฝน จนมีความละเอียดอ่อนและแข็งแกร่งพอที่จะดึงพลังงานดีๆ เข้ามาสู่ตัว แต่สำหรับใครก็ตามที่ค้นพบว่าตัวเองมีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้างพร้อมกัน นั่นถือเป็นเรื่องที่พบเจอได้ยากยิ่ง และมีความหมายที่ลึกซึ้งเกินกว่าคำว่าโชคดี ในทางจิตวิญญาณ เปรียบเสมือนคุณได้รับตราตั้ง หรือมีพันธสัญญาบางอย่างที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด คุณคือผู้ที่มีบารมีเก่าสะสมมาอย่างมาก อาจเคยเป็นนักปฏิบัติธรรม หรือผู้บวชเรียนที่มีจิตใจตั้งมั่นมาในอดีต และด้วยเหตุนี้เอง ภารกิจชีวิตของคุณจึงมักจะยิ่งใหญ่กว่าคนทั่วไป คุณไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อแสวงหาความสุขส่วนตัว แต่คุณถูกลิขิตมาให้เป็นที่พึ่งพา เป็นแสงสว่าง หรือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณให้แก่ผู้คนรอบข้าง ก่อนที่พลังเหล่านี้จะผลิบานอย่างเต็มที่ ธรรมชาติมักจะส่งบททดสอบที่รุนแรงมาให้ผู้ที่มีกากบาทสองข้างได้เผชิญเสมอ หลายคนต้องผ่านสิ่งที่เรียกว่า ขุมนรกในใจ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตหนี้สินที่ดูมืดมน การสูญเสียสิ่งที่รัก หรือแม้แต่การถูกหักหลังอย่างเจ็บปวดจากคนที่ไว้ใจ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่บทลงโทษ แต่เป็นการชำระหนี้กรรมเก่า และเป็นการฝึกจิตให้ละทิ้งอัตตาตัวตน เพื่อให้จิตวิญญาณของคุณแข็งแกร่งพอ ที่จะแบกรับภารกิจที่ใหญ่กว่าในวันข้างหน้า ในช่วงจังหวะรอยต่อของปี 2568 ถึงปี 2569 นี้ ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญอย่างยิ่ง หลวงปู่ศิลาเคยเน้นย้ำว่า เป็นช่วงที่ฟ้าเปิดสำหรับคนกลุ่มนี้ บุญเก่าที่เคยสั่งสมมาจะเริ่มส่งผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย โอกาสใหญ่ที่เคยติดขัดจะเริ่มไหลลื่น ธุรกิจหรือโครงการที่เคยชะงัก จะกลับมาประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดฝัน อย่างไรก็ตาม เงื่อนไขสำคัญที่ต้องยึดถือไว้ให้มั่นคือความกตัญญูและสติ ยิ่งคุณได้รับโอกาสมากเท่าไหร่ คุณยิ่งต้องทำหน้าที่เป็นสะพานบุญ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นมากเท่านั้น อย่าปล่อยให้ของดีในตัวทิ้งไว้เฉยๆ เพราะกากบาทนี้เป็นเพียงแผนที่ แต่ทิศทางเดินที่แท้จริง ขึ้นอยู่กับการลงมือทำและความเมตตาที่คุณมีในปัจจุบัน ในตอนต่อๆไป เราจะมาเจาะลึกถึงวิธีการฝึกฝนจิตใจ เพื่อปลุกพลังกากบาทนี้ให้ตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ รวมถึงเทคนิคการจัดการกับบททดสอบชีวิตที่ผ่านเข้ามา เพื่อให้คุณพร้อมรับความมั่งคั่ง และบารมีที่จะเกิดขึ้นในปี 2569 นี้อย่างสง่างามค่ะ
เมื่อเราเริ่มเข้าใจแล้วว่า กากบาทกลางฝ่ามือ คือสะพานเชื่อมระหว่างเหตุผลและความรู้สึก สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่านั้น คือการได้สำรวจลึกลงไปในความหมายของมือข้างซ้ายค่ะ สำหรับหลายคนที่มีเครื่องหมายนี้ปรากฏเพียงข้างเดียว บนมือข้างที่ไม่ได้ถนัด หรือมือข้างซ้ายที่คุณมองเห็นอยู่ตอนนี้ ในทางศาสตร์แห่งจิตวิญญาณ และคำสอนของหลวงปู่ศิลา สิ่งนี้คือสิ่งที่เรียกว่า ต้นทุนเดิมค่ะ มันเปรียบเสมือนสมุดบัญชีเงินฝากทางบุญ ที่บรรพบุรุษหรือตัวคุณเองในอดีตชาติ ได้เพียรสะสมเอาไว้ให้ ลองสังเกตชีวิตที่ผ่านมาของตัวเองดูนะคะ คุณเคยรู้สึกไหมว่า ในจังหวะที่มืดแปดด้าน หรือในเสี้ยววินาทีที่ความตายเฉียดกรายเข้ามาใกล้ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน หรือโรคร้ายที่ดูเหมือนจะไร้ทางแก้ จู่ๆก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างมาปัดเป่าให้คุณรอดพ้นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ นั่นไม่ใช่แค่โชคช่วยนะคะ แต่นั่นคือพลังของกากบาทข้างซ้าย ที่คอยทำหน้าที่เป็นเกราะคุ้มกันภัยให้ลูกหลานสายญาณ พลังนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราประมาท แต่มีไว้เพื่อเตือนใจว่า คุณไม่ได้เดินอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนโลกใบนี้ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวคอยดูแลอยู่ การที่สัญลักษณ์นี้ปรากฏบนมือข้างซ้าย ยังหมายถึงกระบวนการคิดที่ลึกซึ้ง และการมีสัมผัสพิเศษที่ไวต่อพลังงานรอบตัว บางครั้งคุณอาจจะฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือรู้สึกไม่ดีกับสถานที่บางแห่งอย่างไม่มีเหตุผล นั่นคือการทำงานของขุมพลังในตัวคุณที่กำลังส่งสัญญาณเตือน หลวงปู่ศิลามักจะเน้นย้ำอยู่เสมอว่า บุญเก่าที่สะสมมาในมือข้างซ้ายนี้ หากไม่นำมาต่อยอดในชาตินี้ มันก็อาจจะค่อยๆ หมดไปตามกาลเวลา ดังนั้นสำหรับใครที่มีเครื่องหมายนี้ คุณมีหน้าที่สำคัญในการเป็นผู้สืบทอดความดีงามจากต้นตระกูล การรักษาศีลและการทำสมาธิจะช่วยเปิดสวิตช์พลังงานนี้ให้สว่างไสวขึ้น และส่งผลให้สัมผัสพิเศษที่คุณมี กลายเป็นเข็มทิศนำทางชีวิต ให้ก้าวข้ามทุกอุปสรรคได้อย่างราบรื่น จงภูมิใจในต้นทุนที่คุณมี แต่อย่าหยุดเพียงแค่นั้นค่ะ เพราะความจริงที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่ากำลังรอคุณอยู่ในมืออีกข้างหนึ่ง ซึ่งเป็นมือแห่งการสร้างสรรค์ปัจจุบัน
จากพลังแห่งอดีตที่ส่งต่อมาถึงมือซ้าย ตอนนี้ขอให้คุณลองพลิกฝ่ามือข้างขวาขึ้นมาดูค่ะ หากคุณพบรอยกากบาทที่เด่นชัดบนมือข้างนี้ นั่นหมายความว่าคุณกำลังถือครองกุญแจสำคัญที่เรียกว่า ปัจจุบันกรรม ซึ่งในทางจิตวิญญาณและคำสอนของหลวงปู่ศิลา มือขวาคือผลจากการกระทำและการฝึกฝนในชีวิตปัจจุบันของคุณเอง คนที่มีกากบาทข้างขวา มักจะเป็นกลุ่มคนที่มีไหวพริบปฏิภาณเป็นเลิศ มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างน่าทึ่ง คุณไม่ได้เพียงแค่รอคอยโชคชะตา แต่คุณคือคนที่ลงมือทำด้วยสติและปัญญา สัญลักษณ์นี้มักจะปรากฏชัดเจนขึ้นตามความเข้มข้นของการฝึกจิต ยิ่งคุณเป็นคนที่มีคุณธรรมสูง และหมั่นฝึกฝนตนเองมากเท่าไหร่ เส้นกากบาทนี้จะยิ่งชัดเจนและมั่นคงมากขึ้นเท่านั้น กากบาทข้างขวาบอกเราว่า คุณคือผู้สร้างทางเดินให้กับตัวเอง คุณมีอำนาจในการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ด้วยพลังแห่งความดีและความเพียร หากในอดีตคุณอาจจะไม่ได้มีต้นทุนที่สูงนัก แต่ถ้ากากบาทปรากฏขึ้นที่มือขวา นั่นคือสัญญาณยืนยันว่า คุณได้ทางทางใหม่ที่สว่างไสวัยให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้ว
การที่คุณมีสัมผัสพิเศษหรือเซนส์ในมือข้างนี้ จะออกมาในรูปแบบของปัญญาที่แหลมคม การอ่านใจคนออก หรือการมองเห็นช่องทางธุรกิจที่คนอื่นมองไม่เห็น หลวงปู่ศิลาเน้นย้ำว่า บุญที่สำคัญที่สุดไม่ใช่บุญที่รอคอยจากฟ้าดิน แต่คือบุญที่เกิดจากการลงมือทำและความมีเมตตาในปัจจุบัน ดังนั้น หากมือขวาของคุณมีเครื่องหมายนี้ จงใช้ไหวพริบและคุณธรรมที่คุณมีสร้างคุณประโยชน์ให้กับโลก เพราะนี่คือเครื่องยืนยันว่า คุณคือผู้ที่กุมโชคชะตาไว้ในมือของตัวเองอย่างแท้จริง และเมื่อพลังของทั้งมือซ้ายและมือขวามาบรรจบกัน ความอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่กว่าก็จะเริ่มต้นขึ้น
ความมหัศจรรย์ที่แท้จริง เกิดขึ้นเมื่อคุณพบว่าตนเองมีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้างพร้อมกันค่ะ ในโลกที่วุ่นวายนี้ การพบเจอคนที่มีสัญลักษณ์นี้ทั้งสองมือนั้น ถือเป็นเรื่องที่ยากยิ่ง และเป็นกรณีพิเศษอย่างมาก ในแง่มุมของสายญาณและบารมีหลวงปู่ศิลา สิ่งนี้ถูกเปรียบเปรยเหมือนกับการที่คุณได้รับตราตั้ง หรือมีพันธสัญญาบางอย่างที่ทำไว้ และติดตัวมาตั้งแต่เกิด คนกลุ่มนี้ไม่ใช่แค่คนดวงดี แต่คือผู้ที่มีบารมีเก่าสะสมมาอย่างมหาศาล ในอดีต คุณอาจจะเป็นผู้ที่เคยบวชเรียน ปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น หรือทำคุณงามความดีเพื่อแผ่นดินและศาสนามาอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณมาเกิดในชาตินี้ พลังงานเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหน แต่ถูกประทับลงมาบนฝ่ามือ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงหน้าที่ที่ยังค้างคาอยู่ การมีกากบาทสองข้าง หมายถึงการที่คุณต้องแบกรับภารกิจใหญ่ คุณอาจรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่ได้เรียบง่ายเหมือนคนอื่น มักจะมีเหตุการณ์ที่ดึงคุณเข้าไปเกี่ยวข้อง กับการเป็นที่พึ่งพาของคนหมู่มาก หรือการต้องเป็นแสงสว่างให้กับผู้ที่กำลังหลงทาง สัญลักษณ์นี้คือการยืนยันว่าคุณมีทั้งเสบียงบุญจากอดีต และพลังแห่งปัญญาในปัจจุบันที่สมบูรณ์พร้อม แต่หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มักมาพร้อมกับความรับผิดชอบ และการเตรียมความพร้อมที่หนักหน่วง คุณอาจเคยสงสัยว่าทำไมชีวิตถึงต้องเจอแต่บทเรียนที่ยากลำบากกว่าคนรอบข้าง ทำไมความรักหรือการเงินของคุณถึงมีบททดสอบที่รุนแรงนัก ทั้งหมดนั้นคือกระบวนการเตรียมความพร้อมของจิตวิญญาณ เพื่อให้คุณแข็งแกร่งพอที่จะรับภารกิจที่แท้จริงในอนาคตอันใกล้ สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ โดยเฉพาะผู้ที่มีทั้งสองข้าง ชีวิตมักจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบในช่วงเริ่มต้นค่ะ หลายคนต้องเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่า ขุมนรกในใจ ไม่ว่าจะเป็นความลำบากอย่างสาหัสในเรื่องหนี้สินที่รุมเร้า การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักอย่างกระทันหัน หรือแม้แต่การถูกคนที่ไว้ใจที่สุด หักหลังจนแทบเสียผู้เสียคน ทำไมสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นกับผู้ที่มีบุญบารมี คำตอบจากแนวทางของหลวงปู่ศิลานั้นลึกซึ้งมากค่ะ ท่านชี้ให้เห็นว่าเหตุการณ์เหล่านี้คือการชำระหนี้กรรมเก่าให้หมดไปในคราวเดียว และที่สำคัญยิ่งกว่าคือ การฝึกความอดทนและลดอัตตาตัวตนของคุณลง ธรรมชาติกำลังขัดเกลาจิตวิญญาณของคุณให้มีความแข็งแกร่งประดุจเพชร หากคุณไม่เคยสัมผัสกับความทุกข์ที่ถึงที่สุด คุณจะไม่มีทางเข้าใจความทุกข์ของผู้อื่น และเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องเป็นที่พึ่ง หรือเป็นแสงสว่างให้คนอื่นตามภารกิจชีวิต คุณจะทำหน้าที่นั้นไม่ได้เลย หากจิตใจยังไม่ผ่านการชุบตัวในกองเพลิงแห่งอุปสรรคเหล่านี้ ดังนั้น หากตอนนี้คุณกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ขอให้รู้ไว้ว่านั่นคือสัญญาณว่ากระบวนการฝึกฝนกำลังจะสิ้นสุดลง จิตวิญญาณของคุณกำลังถูกยกระดับให้พร้อมรับกับสิ่งที่ใหญ่กว่า เพราะเมื่อความมืดมิดที่สุดผ่านพ้นไป แสงสว่างแห่งรุ่งอรุณปี 2569 ที่หลวงปู่ศิลาได้กล่าวไว้ ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ความหวังที่แท้จริงกำลังรออยู่เบื้องหน้าค่ะ เพราะในช่วงรอยต่อของปี 2568 ถึง 2569 เป็นช่วงเวลาที่หลวงปู่ศิลาเน้นย้ำว่า เป็นช่วงที่ฟ้าเปิดสำหรับคนมีกากบาทกลางฝ่ามืออย่างแท้จริง หลังจากที่คุณได้ผ่านบททดสอบ และขัดเกลาจิตวิญญาณมาอย่างยาวนาน ถึงเวลาแล้วที่บุญเก่าที่สะสมไว้ในมือข้างซ้าย จะมาสมทบกับความเพียรในมือข้างขวา เพื่อให้ผลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย จังหวะชีวิตในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน โอกาสใหญ่ที่ไม่เคยคิดฝันจะพุ่งเข้าหาคุณอย่างต่อเนื่อง ธุรกิจที่เคยซบเซา โปรเจกต์ที่เคยติดขัดเป็นปีๆ จะกลับมาพลิกฟื้นและประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่จะเริ่มเปิดทางให้คุณเห็นลู่ทางที่ชัดเจนขึ้น แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคลาภทางการเงินเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการคืนความยุติธรรมให้กับชีวิตที่เหนื่อยยากมานาน พลังแห่งบารมีของหลวงปู่ศิลา จะช่วยเป็นแรงหนุนให้ลูกหลานสายญาณได้ลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง ความรู้สึกหนักอึ้งในอกจะมลายหายไป และถูกแทนที่ด้วยพลังงานความสุขที่เอ่อล้น แต่คำถามคือ เมื่อโอกาสนั้นมาถึงแล้ว คุณจะรักษามันไว้ได้อย่างไร และต้องทำตัวอย่างไรเพื่อให้พลังนี้อยู่กับคุณไปอย่างยั่งยืน
เมื่อประตูแห่งโอกาสเปิดกว้างขึ้นในปี 2569 สิ่งที่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ต้องพึงระวังและยึดถือเป็นเงื่อนไขสำคัญ คือการรักษาความกตัญญูและสติให้มั่นคงค่ะ หลวงปู่ศิลามักสอนว่า ยิ่งเราได้รับโอกาสมากเท่าไหร่ จิตใจเรายิ่งต้องถ่อมตัวและกตัญญูต่อผู้มีพระคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเท่านั้น สติคือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณไม่หลงทางไปกับลาภยศที่เข้ามา กากบาทกลางฝ่ามือของคุณ คือสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างโลกภายนอกและโลกภายใน หากคุณขาดสติ คุณอาจจะใช้โอกาสที่ได้รับไปในทางที่เสริมสร้างอัตตา ซึ่งนั่นจะทำให้พลังของเครื่องหมายนี้เสื่อมถอยลง ความกตัญญูคือแม่เหล็กดึงดูดบุญวาสนาที่แรงที่สุด ไม่ว่าคุณจะสำเร็จแค่ไหน จงอย่าลืมรากเหง้าและผู้ที่เคยหยิบยื่นน้ำใจให้ในยามยาก การกตัญญูต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณมาตลอด จะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่ทำให้บารมีของคุณแผ่ขยายออกไปไม่รู้จบ และที่สำคัญที่สุด เมื่อคุณเริ่มตั้งตัวได้ และมีความมั่นคง พลังของกากบาทกลางมือจะเรียกร้องให้คุณทำหน้าที่หนึ่ง ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลูกหลานสายญาณ หน้าที่สำคัญที่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือสองข้างเลี่ยงไม่ได้ คือการทำหน้าที่เป็นสะพานบุญค่ะ เมื่อคุณได้รับโอกาสใหญ่ และก้าวข้ามความลำบากมาได้แล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือการเป็นแสงสว่าง และที่พึ่งให้แก่คนรอบข้าง การช่วยเหลือผู้อื่นไม่จำเป็นต้องเป็นการบริจาคเงินจำนวนมหาศาลเสมอไป แต่อาจหมายถึงการใช้สติปัญญา ไหวพริบ และความเมตตาที่คุณมีในการรับฟัง ให้คำแนะนำ หรือเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังเผชิญกับขุมนรกในใจ เหมือนที่ครั้งหนึ่งคุณเคยผ่านมา ตามคำสอนของหลวงปู่ศิลา การเป็นสะพานบุญคือการต่อยอดบุญที่ทำได้จริง และเห็นผลเร็วที่สุดในชาตินี้ ยิ่งคุณเป็นผู้ให้ คุณจะยิ่งได้รับ ยิ่งคุณช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ บารมีในตัวคุณจะยิ่งเปล่งประกาย สังเกตดูเถอะค่ะ ว่าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มคิดถึงประโยชน์ของผู้อื่นมากกว่าตัวเอง เส้นกากบาทบนฝ่ามือจะยิ่งชัดเจน และมีสีระเรื่อที่แสดงถึงพลังงานที่ดี เส้นทางนี้อาจจะดูเหมือนต้องเสียสละ แต่นี่คือหนทางเดียวที่ทำให้กากบาทในมือของคุณไม่ได้เป็นเพียงแค่เส้นลายมือที่ว่างเปล่า แต่เป็นแผนที่มุ่งสู่ความหลุดพ้นและความสุขที่แท้จริง มาถึงจุดนี้หลายท่านอาจสงสัยว่า แล้วเราจะเริ่มต้นปลุกพลังที่ซ่อนอยู่นี้ได้อย่างไร ให้เห็นผลทันตา เทคนิคที่ลื่นไหลไปกับวิถีชีวิต ตามแนวทางบารมีหลวงปู่ศิลา คือการฝึกจิตให้มีความละเอียดและเท่าทันอารมณ์ค่ะ เริ่มต้นจากการหมั่นสังเกตสัมผัสพิเศษของตัวเอง เมื่อไหร่ที่มีความรู้สึกแวบเข้ามาในใจ หรือที่เรียกว่าลางสังหรณ์อย่าเพิกเฉยต่อมัน แต่ให้ใช้สติพิจารณาอย่างมีเหตุมีผล นี่คือการฝึกเชื่อมโยงเส้นสมอง และเส้นจิตใจที่กากบาทกำลังทำหน้าที่เป็นสะพานอยู่ การทำสมาธิสั้นๆ ก่อนนอนและหลังตื่นนอน เพื่อเชื่อมต่อกับเทวดาคุ้มครอง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเรื่องที่แนะนำอย่างยิ่ง เพียงแค่ขอบคุณท่านที่คอยปกป้องเรามาตลอดชีวิต และตั้งจิตมั่นว่าวันนี้จะทำความดีด้วยความมีเมตตา เพียงเท่านี้ก็เป็นการเติมพลังให้กับกากบาทในมือแล้ว นอกจากนี้การฝึกความกตัญญูในทุกขณะจิต เช่น การนึกถึงความดีของคนรอบข้าง หรือการแผ่เมตตาให้กับศัตรูที่เคยทำร้ายเรา จะช่วยลดอัตตา และทำให้จิตวิญญาณแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อจิตใจของคุณใสสะอาด พลังจากอดีตชาติในมือซ้าย จะไหลเวียนมาบรรจบกับปัญญาในมือขวา กลายเป็นแรงขับเคลื่อนมหาศาล ที่พร้อมจะพลิกชะตาชีวิตของคุณในปี 2569 อย่างสมบูรณ์แบบ
ในท้ายที่สุดนี้กากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะมีหนึ่งข้างหรือสองข้างก็ตาม มันคือแผนที่ชีวิตที่สรุปเรื่องราวการเดินทางของจิตวิญญาณคุณมาอย่างยาวนานค่ะ มันบอกให้เรารู้ว่าเรามีต้นทุนบุญที่ยอดเยี่ยม มีปัญญาที่แหลมคม และมีภารกิจที่ต้องทำเพื่อผู้อื่น แต่อย่าลืมนะคะว่า แผนที่ก็เป็นเพียงแค่กระดาษแผ่นหนึ่ง ทิศทางที่เราจะเดินไปจริง ๆ นั้น ขึ้นอยู่กับสติและการกระทำในปัจจุบันของเราเอง หลวงปู่ศิลาเน้นย้ำเสมอว่า บุญที่สำคัญที่สุด คือบุญที่เกิดจากการลงมือทำและความมีเมตตาในปัจจุบัน เครื่องหมายบนมือคือสัญญาณเตือนว่าคุณมีของดีในตัว และห้ามทิ้งมันไว้เฉยๆเป็นอันขาดสำหรับคนกลุ่มนี้ปี 2569 คือปีแห่งการเก็บเกี่ยวผลบุญ ขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมด้วยความกตัญญูและสติ หากคุณกำลังตกอยู่ในความลำบาก จงอดทน และรู้ไว้ว่านั่นคือบททดสอบสุดท้ายก่อนที่ฟ้าจะเปิด ก้าวต่อจากนี้ไป ขอให้ใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจว่า คุณมีพลังที่ซ่อนอยู่คอยเกื้อหนุน เป็นสะพานบุญที่มั่นคง และเป็นแสงสว่างที่งดงามให้กับโลกใบนี้ แล้วคุณจะพบว่าความมั่งคั่งและความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ใกล้เอื้อม แต่มันอยู่บนฝ่ามือของคุณเองมาโดยตลอด ขอบคุณที่ร่วมเดินทางค้นหาพลังในตัวคุณ ไปกับพลังที่ซ่อนอยู่ The Inner Force หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์และช่วยสร้างแรงบันดาลใจ อย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวนี้ให้กับคนรอบข้างที่คุณรัก เพื่อเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่จะพาคุณเจาะลึกความลับของจิตวิญญาณในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ